สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะแต่ถ้าใครให้ไม่เป็น support ทางตรงตะด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนค่ะเป็นไงคะมีใครไปไหว้แม่พระแม่กวนอิมไหมคะไปขอยืมเงินท่านไหมคะแม่หมอก็ไปนะคะไปจนรู้สึกแบบโอ้ปวดหัวเลยปวดหัวเพราะอะไรทุกคนเพราะว่าแม่หมอเป็นคนแพ้แดดนั่นเองนะคะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะทุกคนอะถ้าท่านไม่ได้ไปบางท่านไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรค่ะปีหน้ามีใหม่แต่ว่าก็สามารถไหว้ท่านขอพรท่าน ท่านก็ประทานพรเรื่องการเงินให้แต่อันนี้เป็นการยืมเงินครั้งใหญ่การยืมเงินคนอ่ะมันเป็นครั้งใหญ่ไหมคะครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ถ้าไปขอนะคะขอพรให้ท่านมีโชคมีลาภท่านก็ประทานให้ทุกๆครั้งนั่นแหละค่ะทุกคนมาค่ะวันนี้นะคะเราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่าคุณ คือคนที่เหมาะสมและคู่ควรนะคะนี่คือจังหวะชีวิตของคุณสิ่งที่คุณจะคู่ควรณช่วงเวลานี้นะคะบางสิ่งบางอย่างมันอยู่แค่ปลายจมูกปลายจมูกของคุณแต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาต่อให้มันอยู่แค่ปลายจมูก คุณก็หามันไม่เจอนั่นเองแต่เมื่อมันถึงเวลานะคะคุณจะได้เจอสิ่งนั้นของมันและนี่มันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้รับคลิปนี้ คลิปที่สวรรค์ส่งมาให้คุณคลิปที่เบื้องบนส่งมาให้คุณณวันนี้วันมหาฤกษ์นะคะยี่สิบสามกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะมาค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะนะคะขออนุญาตค่ะนะคะวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะนะคะมาค่ะนะคะคุณคู่ควรและเหมาะสมที่จะได้รับคำตอบจากคลิปคลิปนี้สิ่งที่คุณค้างคาใจไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงานอุปสรรคอะไรมันถึงจังหวะคุณที่คุณคู่ควรและเหมาะสมได้รับสิ่งนี้จากเบื้องบนค่ะมาค่ะท่านอยากบอกอะไรคุณคะเบื้องบนสูงสุดที่สุดถึงที่สุดค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือจัดเมนต์มันถึงเวลาคุณแล้วนี่คือคำตอบจากเบื้องบนนี่คือจัดเมนต์คุณปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะสิ่งนั้นจะมาหาคุณคุณจะมีเงินเก็บเงินออมนะคะนี่คือ Four of Pentacles ด้านการเงินคุณปรารถนาอยากมีเงินอยากเป็นมหาเศรษฐีใช่หรือไม่คุณอยากปลดหนี้ปลดสินหมดหนี้หมดสินคุณอยากเป็นมหาเศรษฐีนี่คือสี่นะคะสี่เหรียญคือ คุณต้องการเป็นมหาเศรษฐีใช่หรือไม่ ถ้าสี่เหรียญคือมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีเลยค่ะนะคะ เศรษฐีแต่รู้จักใช้เงินนั่นเองนะคะนะคะ ต่อค่ะ นี่คือสิ่งที่เบื้องบนนะคะ คุณคู่ควรและเหมาะสม ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้หมายถึงว่านะคะ คุณคู่ควรและเหมาะสมกับคลิปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณเข้ามาดูแล้ว คุณรู้สึกมีความสุขในดูคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องไม่ชอบเสียงแม่หมอนะคะ เพราะว่าแม่หมอเป็นเสียงแบบนี้ตั้งนานแล้ว แล้วก็คำว่าขอบคุณหรือว่าปรบมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าลูกดวงเป็นคนใหม่เนาะนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ชอบแม่หมอก็ ข้ามไปดูท่านอื่นก็ได้นะคะ ที่รักค่ะ <laughs> นะคะ ไม่ต้องนั่นนะคะทุกคน <laughs> นะคะนะคะมาค่ะนะคะ และในเวลานี้นะคะ เบื้องบนที่สุดถึงที่สุดที่คุณไปสักการะบูชามาหรือว่าไปนานแล้ว และนี่คือสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรมันถึงจังหวะชีวิต เมื่อจังหวะชีวิตคุณมาถึงคุณจะได้รับสิ่งนี้ค่ะ มาค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 นี่คือ นี่คือเมื่อถึงเวลา นี่คือหนึ่งเหรียญนี่คือ Eight of Pentacles ทุกคน นี่คืออะไรคะนี่คือหนึ่งเหรียญเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนี่ภพตนุของคุณ คุณจะได้โชค คุณจะมีโชค คุณจะมีลาภลาภก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่นี่คือเป็นไพ่ของคุณ นะคะ เมื่อไพ่ดึงดูดมาให้คุณ นี่คือเบื้องบนที่ใหญ่สุดที่สุดของที่สุดมหาที่ใหญ่ที่สุดส่งมาให้คุณนั่นเองนะคะ จงน้อมรับไว้นี่คือเป็นของคุณคุณเหมาะสมและคู่ควรที่จะได้เจอคลิปนี้นะคะ และต่อไปค่ะไพ่อยากบอกอะไรคะนี่คือคุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ใหญ่มหึมา ใหญ่เหมือนคุณที่คุณไปขอไว้ นั่นแหละค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ และนะคะ ช่วงจังหวะเวลานะคะ คิดทบทวนนะคะ นี่คืออะไรคะ Hanged Man นั่นเองนะคะ Hanged Man คือคิดทบทวน คุณมีโชคมีลาภเข้ามาแน่นอนค่ะ เมื่อมีโชคมีลาภเข้ามาก้อนใหญ่ขนาดนี้ ให้คุณตระหนักและเข้าใจ นะคะ ว่าทำไมคุณถึงได้มา และทำไมคุณจะต้องนำเงินนี้ไปใช้อย่างไร นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ความคิดมากความเป็นกังวลนะคะ เขาเรียกว่าคุณเหมาะสมและคู่ควร อันไหนที่ไม่ใช่ของคุณ มันก็จะไม่ใช่ของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นกังวล บางคนมีความเมื่อไปขอไปยืมเงินพระแม่กวนอิม รอเฝ้ารอแบบนี้ไม่เอานะคะ ท่านบอกเลยแบบนี้ไม่เอา ท่านไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อไปขอแล้วท่านจะมอบให้คุณ หรือคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็แล้วแต่ณช่วงเวลานี้เราบอกเลยนะคะนะคะทำตัวให้ถ้าคุณคู่ควรสิ่งนั้นจะมาหาคุณ แต่ถ้าคุณไม่คู่ควรสิ่งนั้นก็จะไม่มาหาคุณ นั่นเองมันอยู่แค่ปลายจมูกคุณนั่นเองจำไว้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเพราะเราเจอวันนี้แหละค่ะ ถ้ามันคู่ควรกับคุณ มันจะถึงเวลามันจะอยู่ใกล้ๆปลายจมูกคุณและมันจะนำพาให้คุณไปเจอสิ่งนั้นเองและถ้ามันยังไม่ถึงเวลาของคุณต่อให้มันอยู่ปลายจมูกคุณคุณก็หามันไม่เจอนี่คือสิ่งที่เราเจอเราเจอจริงๆนะคะเราถึงมาบอกทุกคนนั่นเองค่ะบางคนนะคะมีความเป็นกังวลรอว่าจะได้เปล่าฉันขอสามสิบล้านบางคนขอเล่นๆขอเล่นๆนี่คุณจะได้แค่พรนะแม่หมอจะบอกให้คุณจะได้แค่พรไม่ว่าคุณไปขอที่ไหนก็ตามถ้าคุณขอเล่นๆนะคะคุณจะได้แค่พรพรก็คือให้คุณมีความสุขนะคะขอสิ่งตั้งมั่นอย่างอย่างแน่วแน่นะคะแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองไม่ว่าคุณจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะคะให้คุณแน่วแน่ตั้งมั่นเลยค่ะแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาและเมื่อไปขอพรมานะคะก็ให้มุ่งมั่นทำแต่งานนะคะแล้วสิ่งดีๆนะคะคนที่มีอุปสรรคมากๆอ่อมยมต่างๆนะคะให้ให้ไม่ต้องเป็นกังวลนั่นเองค่ะต่อค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบางคนนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือนะคะความคิดมากความเป็นกังวลไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเป็นกังวลคุณกำลังจะวางแผนนะคะนำเงินไปทำบางสิ่งบางอย่างนะคะโอเคถ้าคุณวางแผนจะนำเงินไปทำบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้คุณวางแผนจัดระเบียบตัวเองให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นอนให้เต็มที่นะคะคิดทบทวนนั่นเองและและโชคชะตากำลังจะนำโชคลาภมาให้คุณมันคือจังหวะชีวิตนะคะจังหวะชีวิตเราโคตรเชื่อเลยนะคะเพราะวันนี้เราไปไหว้นะคะพระแม่กวนอิมนะคะแล้วเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยตราบใดที่มันจังหวะชีวิตยังไม่ใช่ของเราอ่ะเราจะไม่เจอเจ้าอ่าเจ้าแม่กวนอิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ตราบใดทั้งที่อยู่แค่ปลายจมูกนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือจังหวะชีวิตคุณคู่ควรและเหมาะสมที่จะได้เจอคลิปนี้นั่นเองนะคะคลิปที่วิเศษที่สุดไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้ายเมื่อดีนะคะก็ขอให้นะคะนำพาสิ่งดีๆเข้าตัวเมื่อนะคะเจอไพ่ที่เขามาตักเตือนก็ให้รับฟังนั่นเองและวางแผนทางด้านการเงินนับจากนี้ให้คุณวางแผนทางด้านการเงินดีๆเมื่อคุณมีโชคมีลาภแล้วนะคะให้คุณวางแผนการเงินคิดทบทวนไม่ใช่จ่ายนะคะจ่ายสายเปย์ไม่เอาค่ะนะคะเงินไม่ชอบกับคนที่ไม่รักเงินเงินจะชอบกับคนที่รักเงินเท่านั้นนั่นเองและเห็นคุณค่าของเงินเท่านั้นเองค่ะทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบางคนนะคะช่วงนี้คุณไปนะคะคุณไปทำบุญ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่เก่าแก่นะคะในสถานที่แบบโอ้ขลังมากและนะคะชีวิตคุณปัญหาชีวิตที่ลุมเขาที่คุณนอนไม่หลับนะคะมันได้จบลงแล้วค่ะให้รู้ไว้เลยตั้งแต่คุณเข้ามาดูนี้นี่คือไพ่ของคุณล้านเปอร์เซ็นต์เราบอกเลยนะคะเราไม่เคยพูดหนักแน่นขนาดนี้แต่วันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างพูดให้เราว่า นี่แหละ ชีวิตของคุณกำลังจะนะคะเจอโลกใบใหม่ของคุณสิ่งใหม่ๆเมื่อคุณเรียนรู้ยอมรับปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะคุณรู้ว่าเหตุการณ์ตอนนี้คุณเจอปัญหาคุณนอนไม่หลับและปัญหานั้นมันหนักหน่วงมากแล้วคุณไปไหว้นะคะหรือว่าคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนนะคะมันยังไม่เห็นผลมันยังไม่เห็นผลหรอกค่ะแต่ตอนนี้นะคะภายในเดือนนี้ไม่เกินเดือนนี้สิ่งดีๆมันจะเข้าทยอยเข้ามาหาคุณนะคะมันจะทำยอยเข้ามาเลยเพราะว่าสิบดาบมันได้จบลงแล้วค่ะคุณลองไปสถานที่เก่าๆบางทีคุณอยากจะไปตรงนี้แต่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ไปนั่นแสดงว่านะคะบางสิ่งบางอย่างโดนใจให้คุณจะต้องไปผูกสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นนั่นเองค่ะนี่คือเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะคะเป็นเรื่องโคตรมหัศจรรย์เลยค่ะนะคะเพราะว่าแม่หมอก็เจอมาวันนี้แหละแม่หมอก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่แหละมันคือจังหวะชีวิต นะคะมันคือจังหวะชีวิตของเราที่เรานะคะพยายาม เวลาเราเจอศึกหนักๆนะคะจุดดิ่ง เราไปไหว้ตรงนู้นตรงนี้เขาว่าดีนู่นนี่นั่นทั้งที่อยู่ในปะ อยู่ใกล้ๆเราเรายังไม่เคยไหว้เลยแล้วอยู่ดีๆวันนี้เขาเปิดให้ไหว้ แล้วเราเพิ่งรู้ว่าโอ้ตรงนี้โคตรสวยเลยวิมีพระธาตุตรงนี้ด้วยเหรอเราก็เพิ่งรู้อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าจังหวะชีวิต นั่นเองค่ะมาค่ะนะคะต่อค่ะนี่คือชีวิตคุณนะคะกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาคุณรอมาเนิ่นนานแล้วค่ะบางคนเป็นเก้าปีเป็นสิบปีนะคะเป็นหลายๆเรื่องปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่างลุมเล้านับจากนี้จัดเมนต์คุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นคุณจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินเก็บเงินออมต่อค่ะ ทุกคนแล้วคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องหนี้สินนะคะคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องหนี้สินหนี้สินความขาดแคลนคุณจะได้ปลดล็อกเงินครั้งนี้คุณจะได้ปลดล็อกเรื่องหนี้สินของคุณคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนความหนาวเหน็บในครั้งนี้นั่นเองค่ะนะคะจบนะคะชีวิตของคุณปัญหาที่ คุณลุมเล้าอยู่ณตอนนี้ให้คุณเตรียมรับ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราสับไพ่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไพ่ต่อไปจะเป็นอะไร คุณเตรียมตัวรับความสุขมันถึงเวลาคุณจะได้ปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินปลดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมามาลุมมาตุ้มมาแบบลุมเล้าชีวิตคุณนับจากนี้คุณจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเองค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือเก้า เก้าเหรียญจากห้าเหรียญเป็นเก้าเหรียญคุณจะมีเงินเข้านะคะเป็นเงินเข้าทางไหนเราบอกเลยเป็นเงินเข้าทางด้านโชคลาภ โชคลาภแล้วคุณจะมีเงินปลดหนี้ปลดสินนะคะปลดหนี้ปลดสินวางแผนทางด้านการเงินทำอะไรก็วางแผนแล้วที่สำคัญเอาเงินไปใช้หนี้ให้เขาก่อนเมื่อได้เงินมาแล้วเงินที่เหลือค่อยวางแผนทำอะไรต่างๆนั่นเองนี่คือคุณจะได้รับเงินล้านเปอร์เซ็นต์และเงินนี้นะคะคุณจะมีเงินเข้ามาเงินนะคะเก้าเหรียญนี้เป็นเก้าเหรียญจากการขายอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือรายได้อื่นที่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเป็นจำนวนหกหลักเจ็ดหลักนั่นเองค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้มาแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นั่นเองค่ะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในชีวิตคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชาย King of Cup นะคะคุณเจรจาโปรเจกต์นะคะโปรเจกต์นี้จะได้เป็นโปรเจกต์เป็นก้อนใหญ่สมมุติว่าคุณขอว่าเอ้ยอยากได้ห้าสิบล้านแล้วคุณไปเจรจาต่อรองโปรเจกต์คุณอาจจะได้มากกว่าห้าสิบล้านคุณไปขออาจจะไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะอาจจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอมาเนิ่นนานแล้วแต่มันยังไม่ถึงจังหวะชีวิตคุณแต่ตอนนี้คุณถึงจังหวะชีวิตคุณที่คุณจะเหมาะสมและคู่ควรที่จะได้รับและโปรเจกต์นั้นมันจะนำพาให้คุณได้ปลดล็อกเงื่อนไขชีวิตครอบครัวของคุณทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะนี่คือนะคะโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับณช่วงเวลานี้นะคะแล้วมันจะเปลี่ยนผ่านเร็วมากนั่นเองนะคะแล้วไงต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือแสงตะวันแห่งวันใหม่ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนี่คือ The Sun นะคะชีวิตของคุณ Judgment แล้วก็ The Sun Judgment ออกมาเลยคุณจะได้เป็นเศรษฐีปลดล็อกหนี้ปลดล็อกสินปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างมันคู่ควรนี่คือคลิปที่คุณคู่ควรที่สุดถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แล้วคุณดูให้จบแสดงว่านั่นคือคลิปของคุณโดยตรงนั่นเองและก็คุณมุ่งมั่นได้เลยว่ามันคือคลิปของคุณเซฟไว้บันทึกไว้ไม่ว่าถ้าเป็นขอถ้าเป็นนะคะสิบดาบนะคะมันจบแล้วหรือเก้าดาบหรือเจอปัญหาอะไรบอกเลยว่า ไม่มานะคะ เมื่อละเมื่อเราไม่ได้เชิญมันก็มา เมื่อเราไม่ได้เชิญมันออกไปมันก็ไปเอง นั่นเองนะคะ นี่คือจังหวะชีวิตที่แท้จริงที่คุณสมควรที่จะได้รับ นั่นเองนี่คือเดอะซันค่ะ ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ดอกทานตะวันบานสะพรั่งในชีวิตคุณแล้ว นับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ ดี เอ็ม Page รวย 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 ไม่รวยตอนนี้จะรวยตอนไหน ดี เอ็ม Page นะคะ ดี เอ็ม Page ก็เปรียบเทียบเหมือนผู้หญิงที่รวยที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินการงาน ถ้าใครอยากมีเบบีจะมีเบบี ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวของคุณจะมีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตัวคุณแล้ว คุณสามารถรับเอาลูกแก้วมาใส่ในตัวคุณได้เลยนะคะ ถ้าใครจะอยากมีเบบีนะคะ ลูกของคุณจะคุณจะมีเบบีแน่นอน ถ้าเป็นครอบครัวแต่ถ้าคนที่เป็นครอบครัวที่มีอาอายุมากแล้วนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้จะเป็น ดี เอ็ม Page นะคะ มีแต่ความสุขสบายเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ และนี่คือชีวิตของคุณ คุณเหมาะสมและคุณคู่ควรในคลิปนี้นั่นเองค่ะ มันคือจังหวะชีวิต ถ้าคุณมาดูตอนไหน ก็คือนั่นแหละค่ะ จังหวะชีวิตเหวี่ยงให้คุณมาเจอคลิปนี้ นั่นเองค่ะ และมันก็คือคลิปของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย รวยเหลือๆรวยล้นๆเราบอกแล้วไงว่าคลิปนี้มีพลังมหาศาล มีพลังเต็มเปี่ยมทั้งที่เรานะคะ เราทานยาแล้วนะ เราปวดหัวแล้วแต่เราต้องลุกขึ้นมาทำ เพราะมันเพราะนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างบอก เฮ้ย ต้องลุกขึ้นมาทำ และต้องทำให้ได้นะคะ เธอต้องอ่านไพ่เดี๋ยวนี้ เราก็เลยต้องรีบอ่าน นี่คืออะไรคะ Queen of Pentacles รวยเหลือๆรวยล้นๆเป็นเศรษฐี เป็นมหาลานีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง คุณเตรียมรับโชคลาภก้อนใหญ่ที่คุณจะมาปลดหนี้ปลดสิน เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวของคุณจะมีความสุขอีกครั้ง นั่นเองค่ะ สบ บางคนจะมาถามว่า แม่หมอไม่ได้ไปไปไหว้พระแม่กวนอิมแล้วเราจะได้คลิปนี้ไหม คลิปไม่จำเป็นจะต้องนะคะ ถ้าคุณมีจิตตรงกับคลิป นั่นคือคลิปเป็นของคุณ คลิปดึงดูดมาให้คุณได้รับ นี่คือจังหวะชีวิตของคุณ นั่นเองนะคะ อย่าตั้งเงื่อนไข นะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือคลิปของคุณ พูดแค่นี้ว่านี่คลิปของคุณ และมันจะเป็นดั่งนะคะ ที่คำทำนาย ที่คำพูดของแม่หมอพูดเสมอนั่นเองนะคะ ฉันเชื่อว่าคลิปนี้ฉันจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะ แล้วนี่คือนะคะ Queen of Pentacles การเงินของคุณนับจากนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง การเงินของคุณนับจากนี้เตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยค่ะ เป็นเศรษฐีของจังหวัด เป็นเศรษฐีของหมู่บ้าน มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมี คุณเป็นคนเก่งทั้งเรื่องการงาน การเงิน คุณบริหารจัดการนะคะ เรื่องการงาน การเงินนะคะ คุณคือคนที่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งนี้นั่นเองนะคะ นี่คือไพ่ของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือคลิปของคุณนั่นเองจำไว้คุณคือคนที่คู่ควรค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน นับจากนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณ มันก็คือชีวิตของคุณ จะไม่มีใครผูกมัดกับคุณอีกแล้ว นั่นเองคุณจะได้รับอิสระทางด้านความคิดอารมณ์แสงตะวันแห่งวันใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว ชีวิตใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว ตับตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไพ่ดึงดูดให้คุณมา เพราะคุณคือคนที่คู่ควร คู่ควรและเหมาะสม จังหวะชีวิตของคุณมาถึงแล้วนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณนะคะไพ่อยากบอกคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาทำให้จิตใจคุณฮึกเหิม มันคือเป็นของคุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 แม้แต่ความรัก ความอบอุ่นชีวิตครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆ ของคุณกำลังจะได้รับ นี่คือสิ่งใหม่ๆ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคือความอบอุ่นอุดมสมบูรณ์ครั้งใหม่อีกครั้ง ถ้าเป็นรักก็คือรักครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ ครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณจะได้ฟรีดอมกับชีวิต นั่นเองค่ะ The Fool นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ครอบครัวของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ รักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ ถ้าใครเป็นโสด คุณก็มีความสุขในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เพราะว่าแสงตะวันแห่งวันใหม่ของคุณเจิดจรัสแล้วโสดแบบสวยๆ โสดแบบหล่อๆ โสดแบบมีความสุขนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน Ten of Wands นะคะ และนับจากนี้ปัญหานะคะนะคะ เรื่องการงานที่คุณสุมอยู่นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกปัญหา งานที่คุณเอากลับมาทำที่บ้าน มันหนักหน่วงแน่นอน ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจมันก็ต้องหนักหน่วงนะคะ ให้จำไว้ว่าการมีงานหนักหน่วง ก็ให้รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ให้รู้จักรีแลกซ์ เพราะนะคะ ให้รักสุขภาพตัวเอง เราบอกเลยนะคะ ถ้ามีงานหนักเข้ามา รู้จักปฏิเสธบ้างก็ได้ นั่นเองนะคะ และคุณเป็นคนที่รักตัวเองแล้วล่ะค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากงานหนักๆ ถ้าคุณรู้จักปฏิเสธรักตัวเองเป็น คุณจะไม่รับงานหนักๆเข้ามาในชีวิต ณ ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวัน คุณจะต้องมอบให้ครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะไพ่มาบอกนะคะ นับจากนี้ให้คุณรักตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอ่อมคุณยมคุณนอนไม่หลับนะคะ มันถึงจังหวะของคุณแล้ว ความสำเร็จเด็ดขาด นี่คือ นี่คือ นี่คือหนึ่งดาบนั่นเองนะคะ หนึ่งดาบ พลังวิเศษในตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคตรใหญ่ มีบารมีมากเหลือมาบอก นี่เป็นคลิปของคุณนั่นเองนะคะ เราบอกเลยความสำเร็จนะคะ ธุรกิจการงานที่มันเคยติดขัด มีอุปสรรคปัญหามากมายก่ายกอง ที่ประเดประดังเข้ามา โอ้ยพ่อแม่ลูกแป๊บนึงนะคะ ทุกคน ที่ประเดประดังเข้ามานะคะ ไพ่แตกค่ะทุกคน ที่ประเดประดังเข้ามา คุณจะได้หลุดพ้นเสียทีนะคะ สิ่งนี้คือไพ่มาบอกเมื่อถึงจังหวะชีวิตของคุณแล้ว นั่นเองนะคะ เจออะไรคุณก็เจอมาแล้วใช่ไหมคะ ให้คิดแบบนี้ ทุกคนเขาก็เจอ คนเจอหนักกว่าคุณเขาก็เจอ เพราะฉะนั้นคุณอยู่มาได้ทุกวันนี้ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจ ขอบคุณลมหายใจตัวเอง นั่นเองจ้ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เงินหลั่งไหลเข้ามานะคะ การเงินของคุณนับจากนี้นะคะ เมื่อมีเงิน เมื่อมีงานเข้า ความสำเร็จของคุณคือแปดเหรียญ แปดเหรียญคุณจะได้ทำงาน งานของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา และเงินก็จะเข้ามาด้วยนั่นเอง เงินกับงานมาพร้อมกันนั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือในยามค่ำคืนคุณก็ผลิตเงินนะคะ ผลิตเงินด้วยตัวเอง นั่นเองนะคะ คุณตุดเป็นตัวผลิตเงิน นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือแปดเหรียญ โอกาสใหม่ๆนะคะ ด้านการงานนั่นเองนะคะ ด้านการงานและการเงินค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ ผลของความพยายามของคุณ คิงถือดาบนะคะ ความสำเร็จเด็ดขาดนะคะ ความศึกษานะคะ นี่คุณเป็นคนที่นักศึกษาศึกษาแล้วลงมือทำ ความสำเร็จมันก็คือบารมีของคุณกำลังเกิดนั่นเอง มันถึงเวลาของคุณแล้วนั่นเองนะคะ ให้คุณฮึกเหิม คุณเป็นคนที่พูดจาดี ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณอ่าแน่นอนแหละ คุณเป็นคนนิ่งๆ แต่บางทีคุณก็ใช้อำนาจนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันขึ้นคิงถือดาบนะคะ ตอนนี้อำนาจบารมีของคุณกำลังก้าวเข้ามาหาคุณแล้ว ให้คุณใช้อำนาจอย่างถูกวิธี เมื่ออำนาจอยู่ในมือ ให้ใช้แบบดีๆ อย่าใช้แบบไม่ดีเหมือนครั้งก่อน นั่นเองค่ะ อย่าใช้อารมณ์ในการใช้อำนาจนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรต่อคะนะคะ Five of Swords เมื่อมีปัญหาอย่าใช้อารมณ์ Five of Swords คือห้าดาบนั่นเองนะคะ ความพ่ายแพ้เมื่อเป็น King ถือดาบนะคะ เจอปัญหานะคะ ความพ่ายแพ้การที่คุณได้ยืนหยัดครั้งนี้ จงขอบคุณตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณผ่านเรื่องหลายๆมาแล้วที่คุณสู้อยู่คนเดียวนะคะ โดยไม่คนอื่นทิ้งคุณไปหมดจำไว้นะคะ การที่คุณได้ยืนหยัดเป็นคิงถือดาบขนาดนี้ แสดงว่าคุณเก่งขนาดไหน คุณได้เรียนรู้คนที่เข้ามาหาคุณนะคะ คนเข้ามาหาคุณมีแค่สองคนเท่านั้น คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณ และคนที่นะคะเข้ามาโดยไม่หวังผลประโยชน์แม้คุณจะร้องขอยังไงเขาก็ไปจากคุณ แต่อีกกับคนหนึ่งคุณคุณไม่ได้ร้องขอเขาอยู่กับคุณ support คุณให้คุณเรียนรู้จุดนี้แหละค่ะ และคุณก็ได้เรียนรู้แล้วนั่นเองนะคะว่าคนเข้ามาหาคุณเป็นคนอย่างไรนั่นเองนะคะนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณได้เรียนรู้จุดนี้แหละค่ะ และนำมันมาเป็นบทเรียนนั่นเองนะคะ แต่ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับแต่วินาทีนี้มันถึงเวลาของคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ ห้าดาบเนี่ยหมายถึงว่าคุณได้ศึกษาเรียบร้อยแล้ว คุณได้รู้ใจคนเรียบร้อยแล้ว และเตรียมตัวเฉลิมฉลองความสุขนี่เลยค่ะนะคะ เฉลิมฉลองเลยค่ะ เฉลิมฉลองอะไรคะ เฉลิมฉลองโชคลาภการเงิน คุณจะเฟื่องฟูกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้เฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง จงจำไว้ใครมาแบบไหนให้แบบนั้น ใครมาดอกไม้ให้ดอกไม้ ใครเคยทิ้งคุณไป คุณก็บล็อกไปเลย นั่นเองค่ะ จำไว้เลยนะคะ นะคะ นี่คือสิ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับขั้นสูงมาบอกคุณและชี้ให้คุณได้เห็นคลิปนี้ คุณคู่ควรเท่านั้น คุณถึงจะได้เห็นคลิปนี้ นั่นเองค่ะ คือจังหวะชีวิตของคุณล้วนๆต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และอะไรคะ และนี่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเตรียมตัวรับตำแหน่งใหม่เลยค่ะ ชีวิตของคุณโคตรดี ไม่ใช่ดีธรรมดา โคตรดี การงานก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่คือได้รับตำแหน่งความสำเร็จเด็ดขาดอยู่ที่คุณนั่นเองนะคะ เพราะเป็น The Empress เป็นราชินีถือเหรียญและเป็นราชินีนะคะ ถือไม้เท้า คุณจะเก่งนะคะ คุณจะได้เป็นเซเลบ เซเลบหมายถึงว่าคุณจะได้ออกงานมากขึ้น คุณจะสวย คุณจะพาวนะคะ คุณจะพาวแม้ว่าคุณจะเดินไปไหนนะคะ ก็จะมีคนทักนะคะ กลิ่นกายคุณจะมีออร่ามากขึ้นนั่นเองนะคะ และคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ คุณจะได้เลื่อนตำแหน่ง Lucky in Love and Lucky in Game เกมถ้าใครอยากมี baby คุณมี baby มีแต่รวย มีแต่รวย รวยและก็รวยนั่นเองค่ะ และในค่ำคืนนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่คู่ควรสำหรับคุณเท่านั้น เมื่อถึงจังหวะเวลาคุณจะได้เจอคลิปนี้นะคะ แต่ถ้ายังไม่ถึงจังหวะเวลานะคะ คุณก็จะไม่ได้เจอคลิปนี้ นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าจังหวะชีวิต ถ้าคุณเจอคลิปนี้แสดงว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่พวกนี้มาเติมเต็มชีวิตให้คุณให้ได้รับความสุขอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ